ฟุตบอลทอล์คคลิปนี้นะครับจะพาทุกท่านมาพูดถึงควันหลงการหลุดออกจากตำแหน่งโค้ชของมัสซิมิเลียโน อัลเลกรีที่ว่ากันว่านะครับแม้จะพายูเวนตุสคว้าแชมป์โคปาอิตาเลียแต่ว่าสุดท้ายนะครับเบื้องหลังเนี่ยก็เต็มไปด้วยความขัดแย้งระหว่างตัวของเขากับคริสเตียโน จุนโตลี่ผู้อำนวยการกีฬาของทีมกัลโช่แมร์กาโต้นะครับได้เขียนบทความพูดถึง 5 เรื่องนะครับที่เป็นความขัดแย้งระหว่างจุนโตลี่กับอัลเลกรีโดย 5 เรื่องนะครับก็มีเรื่องดังต่อไปนี้ เรื่องที่หนึ่งนะครับก็คือปรัชญาการทำทีมคำถามเรื่อง DNA ของสโมสรเรื่องนี้ถือว่าแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงปรัชญาของอัลเลกรีนะครับคือการให้ความสำคัญกับชัยชนะเป็นอันดับแรกทรงบอลจะเป็นยังไงไม่ใช่ประเด็นสำคัญขอเพียงแค่ว่าพวกเขาได้ผลการแข่งขันที่ต้องการก็เพียงพอแล้วแต่กับจุนโตลี่นะครับเขามองว่าการเอาชนะฝั่งตรงข้ามเนี่ยต้องเป็นการชนะแบบมีสไตล์การเล่นต้องมีความทันสมัยนี่แหละครับก็คือเรื่องแรกที่ทั้งสองคนเนี่ยมีความแตกต่างกันเรื่องที่2ก็คือการตัดสินใจเปลี่ยนโค้ชหลังจากเข้ามายังสโมสรได้เพียงแค่6เดือนนะครับจุนโตลี่เนี่ยตัดสินใจทันทีครับว่าฤดูกาล 2024-2025 โค้ชของทีมม้าลายจะไม่ใช่อัลเลกรีอย่างแน่นอนในเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์เป็นช่วงที่ผลงานของยูเวนตุสนะครับกำลังสูสีกับอินเตอร์มิลานโอเคเลยครับว่าต่อให้จะไม่มีการต่อสัญญาฉบับใหม่กับอัลเลกรีแต่มันก็ควรมีการหนุนหลังจากทุกๆฝ่ายมากกว่านี้แต่ว่าสุดท้ายมันก็ไม่มีเรื่องที่3นะครับก็คือการเสริมทัพในเดือนมกราคมนี่คือความขัดแย้งที่เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับระหว่างทั้งคู่เมื่อกระทั่งอัลเลกรีอยากได้นักเตะประสบการณ์สูงเข้ามาร่วมทีม2คนโดยเฉพาะนักเตะในตำแหน่งมิดฟิลด์นะครับที่ว่ากันว่าคนที่อัลเลกรีอยากได้ก็คือยาโคโมโบนาเวนตูร่าแต่สุดท้ายนะครับจุนโตลี่ดันไปคว้านักเตะที่มีอาการบาดเจ็บติดตัวมาอย่างติอาโก้ฌาโล่นะครับจากลีลและก็คาร์ลอสอัลคาราซจากเซาธ์แฮมป์ตันเรื่องที่4นะครับก็คือพอแพ้ปุ๊บนะครับไม่มีใครคนไหนเลยนะครับที่ออกหน้าในการกลับมาคุมทีมคำรบที่2อัลเลกรีในช่วงที่ทีมอยู่ในช่วงเวลาเลวร้ายที่สุดอัลเลกรีนะครับต้องอยู่อย่างเดียวดายไม่มีการช่วยเหลือใดๆจากแฟนๆหรือแม้แต่ทีมงานอัลเลกรีเป็นคนเดียวที่ตกเป็นเป้าโจมตีของแฟนบอลและก็สื่ออัลเลกรีนะครับกล่าวตำหนิสโมสรและจุนโตลี่ในเรื่องนี้ที่โดยเฉพาะกับจุนโตลี่นะครับที่ไม่โผล่มาให้สัมภาษณ์ใดๆเลยเรื่องที่5นะครับเรื่องสุดท้ายเกิดขึ้นในเกมกับอตาลันตาอัลเลกรีเนี่ยโดนฟาบิโอมาเรสกานะครับไล่ออกจากสนามโดยเขาได้ถามกรรมการนะครับว่าร็อกกี้อยู่ที่ไหนร็อกกี้เนี่ยก็คือจานลูก้าร็อกกี้นะครับที่เป็นผู้ตัดสินชาวอิตาลีที่ได้ retire ไปแล้วคำพูดดังกล่าวนะครับมันสามารถถอดความตีเป็นอีกหนึ่งความหมายได้นะครับว่าจุนโตลี่อยู่ที่ไหนการทำแบบนั้นของอัลเลกรีนะครับเหมือนเป็นการเปรียบเลยถึงความอ่อนประสบการณ์ของผู้ตัดสิน ที่เหมือนกันเลยกับจุนโตลี่ซึ่งอัลเลกรีมองว่าจุนโตลี่นะครับเป็นผู้อำนวยการกีฬาที่ไม่มีผลงานอะไรมากนักนี่นะครับก็คือ 5 เรื่องที่เป็นความขัดแย้งระหว่างอัลเลกรีกับจุนโตลี่โดยหลังจากคว้าแชมป์อัลเลกรีก็ปฏิเสธที่จะรับฟังคำชื่นชมจากจุนโตลี่เขากอดกับนักเตะยูเวนตุสทุกคนเลยนะครับโดยมีภาพหลุดออกมานะครับหลังจากกอดกับนักเตะเสร็จเนี่ยอัลเลกรีนะครับก็ได้มีความพยายามที่จะไล่ใครบางคนนะครับไม่ให้เข้ามาซึ่งจากคลิปก็เห็นชัดว่าอัลเลกรีได้ทำท่าทำทางไปยังจุนโตลี่ที่เป็นคนอยากจะปลดเขาออกและก็เอาเตียโก้ม็อตต้าเข้ามาคุมทีมซึ่งมันก็ชัดเจนนะครับว่าจากพฤติกรรมหลายๆอย่างของอัลเลกรีมันก็เป็นการบ่งบอกนะครับว่าตัวเขาเองเนี่ยก็รู้ครับว่าจะไม่ได้อยู่กับทีมอีกแล้วสำหรับอัลเลกรีเนี่ยเขารู้สึกเจ็บใจนะครับตรงที่ว่าเมื่อไม่กี่เดือนก่อนเนี่ยจุนโตลี่นะครับเพิ่งจะบอกว่ายังเชื่อมั่นในตัวอัลเลกรีและอัลเลกรีเนี่ยสามารถคุมยูเว่ได้ถึง 600 ถึง 700 เกมเลยด้วยซ้ำแต่นั่นแหละครับถัดมาไม่กี่เดือนเราก็ได้เห็นกันแล้วครับว่ามันเป็นยังไง